ห่างหายไปนาน หลังจากยุ่งวุ่นวายมาก ผักเราโตขึ้นมานิดเดียวเอง บางต้นก็เลยขอบ ไอ้อะไรนะ กระถางปลูกขึ้นมานิดนึงละ โตช้ามาก อันนี้เพาะเพิ่ม เพาะตะกี้เนี่ย ขึ้นช่ายฝรั่ง ผักชี ผักกาดแก้วเหรอ แล้วก็อันนี้อะไรนะ เนี่ย เพิ่งจะเพาะไปเองก็ลืมเอง อ๋อ เคล ใช่